สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศุภาลัยเบลล่าบ้านสวนชลบุรี วันนี้เรามาติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวกันนะคะ โดยที่เป็นเคาน์เตอร์หินเทียม หินอ่อนเทียมค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน ค่ะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่เป็นงาน built-in ผสมผสานกับงานไม้นะคะ อันนี้จะเป็นงานหินอ่อนเทียมสีดำเกล็ดทองนะคะ ค่ะ ของเราก็จะ ลูกค้าเขาจะเลือกโทนสีให้เข้ากับค่อนข้างจะเข้ากับสีของครัว อันนั้นจะเป็นการเข้ามุมแบบ 45 องศานะคะ การเข้าเก็บมุมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เตากับซิงค์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะมาเจาะกันที่หน้างานนะคะ หินที่เรานำมาเนี่ยเป็นแค่หินที่ตัดเข้ามาตามไซส์ที่ใกล้เคียง ส่วนพวกเรื่องเตาซิงค์เราจะมาวัดจากของจริงของลูกค้าแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ก็จะมีวันนี้จะมีเคาน์เตอร์ใช้เป็น2สีค่ะ อันนี้จะเป็นหินดำเกล็ดทองแต่เป็นหินอ่อนเทียมนะคะ ค่ะ จะมี2ฝั่ง แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์ด้านในด้วย อันนี้เป็นงานเคาน์เตอร์บาร์ก็ใช้เป็นหินอ่อนเทียมเหมือนกันค่ะ ก็เข้ากับงาน built-in ได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ส่วนใหญ่ built-in ที่เป็นไม้นะคะ ถ้าใช้หินเบิ้ล top ทับไป มันก็จะทำให้ดูแข็งแรงสวยงามอยู่ได้นานค่ะ ถ้าสนใจผลงานของทางร้านนะคะ หรือจะติดต่อให้ทางร้านเข้าไปดูแลหน้างานให้ ไม่ว่าจะเป็นงานหินอ่อน หินเทียมนะคะ หินแกรนิต หรือว่างานรับแกะสลักเราก็รับนะคะ เราจะมี ทีมงานที่เข้าไปดูจากหน้างานจริงนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษา พร้อมวัดหน้างานโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะคะ เดี๋ยวเราจะปัก ช่องทางติดต่อของเราก็จะมีไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง LINE นะคะ ทาง Facebook Instagram ก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็น TikTok นะคะ เราก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปัก ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากผลงานของทางร้านไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ